Yes. เก้าสิบสอง วราพรสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรอยู่ว่างๆเลยอยากชวนพี่ พี่น้องสุผู้สุคนมาเฮ็ดอาหารว่างหรือขนม ไว้ให้ลูกกินหลังเลิกเรียนจ้ะพี่น้องจ้า ไอ้ขนมหรือของว่างที่วราพรจะพาเฮ็ดนั่นก็มีชื่อว่า เอ่อ ภาษาฝรั่งก็เอิ้นเครป บ้านเฮาเอิ้นอิหยังก็ฮือไอ้แพนเค้กติ เป็นแพนเค้กแผ่นใหญ่ๆอ่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะว่า เอ่อ แพนเค้กของวราพรน่ะใส่อิหยังแหน่ ก็จะมี แป้งสาลี ไอ้นมสด ไข่ น้ำตาล วราพรใส่ไอ้ น้ำมันพืช แล้วก็ไอ้ น้ำตาลวานิเด้อจ้า ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำตาลวานิก็บ่ต้องใส่ เราก็ใส่แต่น้ำตาลธรรมดาซื่อๆ ถ้าผู้ใด และอีกอย่างคันผู้ใดบ่อยากใส่น้ำมันพืชหรือจะใส่เนยเหลวแทนก็ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ส่วนตัวแล้ววราพรก็จะใส่น้ำมันพืชเพราะว่ามัน มันเฮ็ดง่ายกว่า กัน ส่วนผสมก็มีแค่นี้แล้วก็มีไอ้ไม้ไม้ตีซื่อๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะจ้า แป้งวราพรก็ใส่กะละมังไว้แล้ว ทีนี้เราก็เอาไข่ใส่จ้ะพี่น้องจ้า ส่วนอัตราส่วนเดี๋ยววราพรจะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอให้เด้อจ้า ใส่ไข่ลงไปเลยเนาะ ไข่ก็ตก ก็แค่ตีไข่ใส่กับแป้งซื่อๆ ให้มันเข้ากัน ก็เอานม ใส่หยอดนมไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าผู้ใดมีเครื่องไอ้ เครื่องตีก็ใช้เครื่องตีไป คันบ่มีก็ใช้ ตีแบบตีมือเอาก็ได้จ้ะ น้ำตาลใส่ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็พักแป้งไว้จักสามสิบนาทีจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนไปร่อนกันเนาะ เอากระทะร่อนเครปตั้งไฟ หรือจะเป็นกระทะธรรมดาก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า ก็เอาน้ำมันใส่หน่อยนึงเราก็ถูๆน้ำมันจั่งซี้เนาะ สมมุติ เพราะว่าใส่ไปครั้งหนึ่งแล้ว บ่ บ่ต้องใส่หลาย เพราะเราใส่น้ำมันในนี้แล้ว มันร้อนก็หยอดเครปลงไปเลยจ้ะ หยอดนี่แป้งที่เราตีไว้นะแผ่นที่แรกมันอาจจะบ่สวย เพราะว่าเราใส่น้ำมันลงไปแล้ว เพราะว่าแผ่นต่อไปเราก็บ่ต้องใส่น้ำมันนี่ เพราะกระทะมันร้อนแล้ว เกลี่ยมัน ให้มันไหลประมาณนาทีหนึ่งก็คงจะสุกแล้ว เราก็ร่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะหมดเลยจ้ะ มาโยนเครปกันซะ จับมันเขย่าเขย่า เพื่อจะให้มันรื่น ฮับ วาระจ้า ก็ทิ้งไว้แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็สุกแล้วจ้ะ Yes.
ก็เป็นอันว่าเครปฝรั่งเศสหรือที่บ้านเราเอิ้นว่าแพนเค้ก วราพรก็ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือบ่ได้ร่อนหมดดอก เพราะว่ามันเหลือเดี๋ยวไว้เฮ็ดต่อมื้ออื่น ก็ ที่นี่เราก็ เสิร์ฟได้จ้ะพี่น้องจ๋า ไผอยากกินกับไอ้ น้ำผึ้งก็เอาใส่น้ำผึ้ง คันบ่ซั้นก็ใส่นูเทลลา ช็อกโกแลตเนาะ เอานี้ใส่เลย ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักหลายก็ก็บ่ต้องใส่หลายจ้า จั่งก็เป็นน้ำผึ้ง นี่เนาะ ก็ตัดชิมได้เลยจ้ะ ตัด เอาที่ความชอบของแต่ละคนเด้อ เพราะว่าบางคนก็มักหวาน บางคนก็บ่มักหวาน คันมักใส่หลายก็ ก็อัน ตัวนี้ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล นี่ค่ะ น่ากินมาก ชิมเลยเนาะ อืม อร่อย ก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามา รับชมคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามไว้พร้อมเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้วราพรได้เฮ็ดคลิปต่อไป เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้า กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้รู้ว่า วราพรจะเฮ็ดหยังต่อไป <laughs> จะได้มาเบิ่งนะ ถ้าผู้ใดมักนะ ชิมเลยค่ะ เป็นไงเป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องจ๋า